จุดที่ห้ามแซงเวลาขับรถออกต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของการแซงนะครับ เวลาขับรถออกต่างจังหวัดเนี่ยหลายจุดที่ คนขับรถเนี่ยนะครับพลาดนะนะครับด้วยความที่ว่าเร่งรีบนะครับ พยายามเตือนสติตัวเองไว้ให้ดีนะครับ เวลาขับรถนะครับแซงจุดนี้สองจุดนี้นะครับสองจุดนี้เลยนะ อ่าหลักๆเลยนะครับ จริงๆมันมีมันมีรายละเอียดปลีกย่อยกว่านี้ แต่ว่าเอาสองหลักนี้ที่เป็นประเด็น หลักๆเลยนะครับ ที่ต้องระวังเลย ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ เตือนตัวเองไว้เลยว่าห้ามแซงมีอะไรบ้างไปดูกันครับ เวลาขับรถนะครับผมเวลาขับรถออกต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ เอ่อมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวสำหรับคนที่ยังไม่เคยไป แต่จริงๆแล้ว คลิปนี้ผมจะมา บอกวิธีให้ระวังนะครับสองจุดที่จะต้องระวังในการขับรถออกต่างจังหวัดนะครับอืมเวลาขับรถนะครับ ถ้าเราออกต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเป็นทางโล่งๆครับถ้าเป็นมอเตอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ยสามเลนสี่เลนอันนี้สบายนะครับขับง่ายๆสบายวิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆถ้าใครขับไม่เร็วนะนะครับก็ค่อยหาจังหวะแซงรถใหญ่นะครับแต่ส่วนใหญ่รถใหญ่เขาจะอยู่สองเลนซ้ายนะครับถ้าเป็นสามเลนสี่เลนนะถ้าเป็นสามเลนเขาก็จะอยู่เลนซ้ายนะครับเราก็วิ่งเลนกลางแต่ถ้าเป็นสี่เลนเนี่ยเขาก็จะวิ่งสองเลนซ้ายนะครับส่วนสองเลนขวาก็ไว้สำหรับรถเก๋งรถทำความเร็วเลนขวาสุดเนี่ยรถทำความเร็วนะครับ ถ้าเราออกต่างจังหวัด ส่วนใหญ่ถนนนะครับก็จะเป็นเลนสวนเออมันไม่ได้เป็นไม่มันไม่ได้เป็นกว้างๆแบบเนี้ยอืม ออกต่างจังหวัดบางทีก็ฝั่งละสองเลนบ้าง อ่าบางทีก็ฝั่งละเลนหนึ่งนะในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกในส่วนของถนนเลนสวนอ่าเลนสวนไปฝั่งเดียวกับฝั่งเดียวไปเลนเดียวกับเลนเดียวนะนะครับถ้าเป็นสามเลนสี่เลนอันเนี้ยสบายง่ายๆไม่ยากนะครับอ่าทีนี้เราไปดูอ่าที่เป็นเลนสวนกันนะครับต้องระวังอะไรบ้างไปดูกันครับ เวลาขับรถออกต่างจังหวัดนะครับอ่าที่เป็นเลนสวนแบบนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับเส้นตรงกลางทางขวามือเห็นไหมสีเหลืองๆหนาๆนะครับเป็นเส้นทึบอันนี้คือเส้นแบ่งช่องนะครับอ่าเส้นแบ่งช่องฝั่งซ้ายฝั่งขวาถ้าเป็นเส้นจุดปลาไข่ปลาอันนี้แซงได้ถ้าเป็นเส้นทึบห้ามแซงนะครับผมอันนั้นก็เป็นทฤษฎีนะนะครับแต่ของจริงๆเขาก็แซงกันนะครับเส้นทึบไม่สนนะแซงนะครับแซงกันได้อ่าอันนี้ก็ต้องระวังดีๆคนที่เขาเจนสนามคนที่เขาเป็นเจ้าถิ่นเนี่ยเขาขับบ่อยๆเขารู้ว่าจังหวะนี้ต้องแซงได้เขาก็จะแซงเราไปถ้าเราเพิ่งเคยมาเพิ่งเคยขับก็ขับตามเพื่อนๆไปตามปกตินะนะครับแซงตามกฎจราจรที่ถูกต้องดีกว่านะนะครับมาพูดถึงในการแซงนะครับเลนสวนนะนะครับสองจุดที่ต้องระวังนะครับในการแซงก็คืออันดับแรกนะครับขึ้นเนินอันดับที่สองก็คือทางโค้งสองจุดนี้ระวังให้ดีๆครับเพราะว่าเป็นจุดที่ซุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนะนะครับเวลาขึ้นเนินนะครับฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามเราจะมองไม่เห็นเลยเพราะหน้าเราจะเชิดขึ้นนะครับหน้าเราจะเชิดขึ้นแล้วเราจะมองไม่เห็นฝั่งตรงข้ามที่เขาวิ่งมาตรงเนินเนี่ยมันจะบังฝั่งตรงข้ามเลย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลนที่สวนมาเนี่ยเราจะมองไม่เห็นรถเลยนะ เราจะมองไม่เห็นรถเลย เราจะเห็นแค่ข้างหน้ารถที่เราวิ่งตาม ดังนั้นอย่าครับ เพราะว่าถ้าขืนแซงไปฝั่งตรงข้ามวิ่งขึ้นมาปุ๊บ พอพ้นเนินมาปุ๊บนี่จ้าเอนี่หลบไม่ทันแน่นอนอ่าในส่วนที่สองก็คือเลน ที่เป็นทางโค้ง โดยเฉพาะโค้งซ้ายครับ ให้ระวังดีๆ โค้งซ้ายให้ระวังดีๆ ถ้าเรายิ่งตามรถใหญ่ ตามรถตู้นะครับ มันจะมองไม่เห็นฝั่งนู้นเลยนะนะครับ ในตำแหน่งที่กล้องเนี่ยเป็นกล้องหน้ารถก็อาจจะมองเห็นบ้าง แต่ตำแหน่งจริงๆที่เรานั่งฝั่งขวาของตัวรถ รถด้านหน้าจะบังมิดเลย จะมองไม่เห็นเลย โดยเฉพาะทางที่เป็นโค้งซ้ายเนี่ยนะครับ เราจะมองไม่เห็นฝั่งตรงข้ามเลยว่ารถมากี่คัน มาเยอะไหม โล่งไหมนะครับ อันนี้ต้องพึงระวังอ่า สำหรับการขับรถที่เป็นมือใหม่ล่ะ คนไม่คล่องล่ะนะครับ ถ้าเราขับรถนะขับรถไปเรื่อยๆในบริเวณที่เราจะไปเที่ยวไปเที่ยวตามต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าเราเราอยู่ด้านหน้าใช่ไหม เราอยู่ด้านหน้าแล้วมีรถมาจี้หลังเป็นเจ้าถิ่นอะไรก็แล้วแต่เป็นกระบะบ้าพลังนะครับ เรามีวิธีการหลบนะนะครับสมมติว่าเราขับรถมาเนี่ย เขามาจี้ตูดเรานะครับ ถ้าเราอยู่ด้านหน้าแล้วเราไม่ชำนาญทาง เราพยายามเข้าเลนซ้ายครับ เวลาเข้าเลนซ้ายนะครับ ก็คือเข้าไหล่ทางนั่นแหละครับ ดูด้านหน้าก่อนว่ามีรถจอดอยู่ไหม มีสิ่งกีดขวาง มีรถใหญ่จอดเสียอยู่ไหม มี วัตถุอะไรวางอยู่ไหม ถ้าเราเห็นว่าด้านหน้าโล่งแล้วมีคนมาจี้ตูดเรานะครับ เราพยายามหลบเข้าไหล่ทางให้เขานะครับ แล้วเขาจะแซงไป เออ พอเขาแซงพ้นไปแล้วเนี่ย เราค่อยกลับมาอยู่เลนขวา แต่ต้องระวังดีๆว่าด้านหน้านะครับ ไม่มีที่ อ่า ไม่มีอุปสรรค ไม่มีสิ่งของกีดขวางนะ เนี่ยครับ ด้านหลังนะ ด้านหลังเขาวิ่งมาปุ๊บเนี่ย พี่กระบะเขาวิ่งมาปุ๊บ เขาชำนาญทาง เขาก็เริ่มเข้ามาใกล้ใช่ไหม เรารู้ว่า เออ เราไม่ชินทาง เราขับช้า เราก็พยายามเข้า อ่า เลนไหลทางนะครับ เปิดไฟเลี้ยวเบี่ยงเข้ามาปุ๊บ พอเขาแซงไปปุ๊บ เราก็กลับเข้ามาวิ่งตรงกลางเลนเหมือนเดิม แล้วก็ปล่อยให้คนที่เขา อ่า ชินทาง คนที่เขาเป็นเจ้าถิ่นแซงไป อ่า เราก็กลับดึงรถกลับเข้ามาในเลนตามปกติเหมือนเดิมนะนะครับ แต่นะครับย้ำอีกทีนึง ระวังดีๆครับ ระวังดีๆ เวลาเราจะเบี่ยงหลบให้เขา เรามีน้ำใจใช่ไหม ดูด้านหน้าก่อนให้ชัวร์ว่าไม่มีสิ่งกีดขวาง ไม่มีรถจอด ไม่มีรถซาเล้ง ไม่มีรถจอดเสียนะครับ เพราะว่าเราอยู่ตำแหน่งเราเนี่ย อยู่ทางฝั่งขวา ถ้าเรามองไปไม่เห็นเราก็อย่าเพิ่งเข้าไปเอาชัวร์ๆก่อนนะ แต่จริงๆเราอยู่ด้านหน้าเราโล่งๆใช่ไหม อ่า เราเห็นอยู่แล้วแหละว่าอันไหนพ้นไม่พ้น อันไหนมีสิ่งกีดขวางนะครับ ถ้า ถ้าเราเห็นแล้วว่าเราหลบได้ เราก็หลบให้เขานะครับ บางจุดนะครับก็จะมี จุดที่ไว้ให้รถแซงนะครับ หรือรถที่ช้าเข้าเลนซ้าย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เราต้องดูพิจารณาหน้างาน อย่างทางซ้ายมือนี่ครับจะเป็นทางเว้าออกไปนะครับ เป็นสองเลน เพื่อให้รถที่เขาขับช้ากลับไปไปอยู่เลนซ้าย หรือถ้าเข้าไม่เข้ามา เราก็ต้องแซงซ้ายนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าเวลาแซงซ้าย ยิงไฟสูงให้เขาเห็นก่อนว่าเราจะแซงซ้ายนะครับ หรือบีบแตรให้เขาได้ทราบว่าเออเราจะแซงซ้ายนะครับ เวลาลงเนินนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์ในการมองนะครับ เราจะเห็นด้านหน้าทัศนวิสัยได้อย่างชัดเจนว่า มีรถขับช้าไหมแซงได้ไหมรถที่สวนมาวิ่งมากี่คันนะครับ รถด้านหน้าเราที่เราจะพยายามแซงมีกี่คันนะครับ เราจะได้รู้ว่าถ้ามีไม่เยอะเราก็ค่อยหาจังหวะแซงนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีรถมาเยอะไหมเป็นสายไหมเป็นพรวนไหมนะครับ ถ้ามันมาเยอะเราก็อย่าเพิ่งแซงนะครับผมเอออันนี้ก็ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ขับรถคล่องแล้วนะครับ เวลาออกต่างจังหวัดจุดนี้ต้องระวังดีๆนะครับ เวลาเข้าโค้งเนี่ยนะครับ บางคนก็จะเข้าชิดฝั่งซ้ายถ้าเราขับตามเขาเราชิดฝั่งซ้ายก็ต้องระวังดีๆ เพราะว่าบางทีไหล่ทางเขาอาจจะมีสิ่งของวางอยู่ อาจจะมีรถจอดเสียอยู่นะครับ ด้านหน้าเขาเขามองเห็น แต่เราบางทีเราตามหลังเขาเราอาจจะมองไม่เห็น หรือบางทีอาจจะมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง หรืออาจจะเป็น จุดขายของอะไรเงี้ยก็ต้องระวังดีๆเวลาเข้าโค้งนะ อย่าพยายามชิดขอบทางมากเกินไปนะ ระวังด้วยนะครับผม เวลาขับรถนะครับเพื่อนๆครับ ทิ้งระยะห่างเพื่อให้เราเบรกได้นะนะครับ เวลาขึ้นเขาลงเขาเนี่ยบางทีเราใช้เบรกบ่อยๆเบรกอาจจะเฟดได้นะครับ ก็ต้องทิ้งระยะห่างเผื่อเบรกด้วยนะนะครับ แล้วก็เวลาขับรถนี่อย่าเลียเบรกนะ เวลาขึ้นเขาลงเขาเบรกให้ลึกแล้วค่อยปล่อยใช้เกียร์ต่ำเพื่อลดความเร็วรถนะครับผม แต่ถ้าเป็นทางราบๆแบบนี้ไม่เป็นปัญหาครับวิ่งตามปกติได้เลยนะนะครับผมทีนี้ในส่วนของการขับรถนะครับเลนสวนเพื่อนๆครับจำไว้เลยเดี๋ยวผมสรุปนะ เวลาแซงแซงได้เฉพาะทางตรง แต่ถ้าแบบทางโค้งจริงๆก็เป็นโค้งขวาแต่ไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าเป็นมือเก่าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะแซงโค้งขวากัน ถ้าโค้งซ้ายเนี่ยมันแซงไม่ได้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะมองเห็นนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือทางขึ้นเนินทางขึ้นเนินมันจะมองไม่เห็นฝั่งตรงข้ามเลยนะอันนี้ก็ต้องระวังฝากเพื่อนๆด้วยนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันครับว่า ถ้ารถด้านหน้าเป็นรถตู้ล่ะอืมเนี่ยเนี่ยนะครับด้านหน้าเป็นรถตู้บังมิดเลยมองไม่เห็นเลยนะครับดังนั้นที่ผมบอกว่าเวลาแซงขวาเห็นไหมเราจะเราจะดูด้านหน้าฝั่งขวาเนี่ยเราจะมองเห็นใช่ไหมอ่าเพราะเรานั่งฝั่งขวาของรถอันเนี้ยเราจะมองเห็นได้ชัดเจนว่าแซงได้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นฝั่งซ้ายนี่ไม่แนะนำเลยนะครับผมโค้งซ้ายนี่อันตรายจริงๆครับมองไม่เห็นโค้งซ้ายมองไม่เห็นเพราะว่ารถเขาบังมิดเลยรถตู้รถเทรลเลอร์ รถทัวร์นี่นะครับระวังดีๆถ้าจะแซงขอเป็นทางตรงดีกว่านะนะครับผมแล้วก็เส้นแบ่งเลนต้องเป็นเส้นปะแบบนี้นะครับเส้นปะแบบนี้นะถ้าเป็นเส้นทึบห้ามแซงเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บ เราจะเป็นคนผิดทันที เพราะว่าเราแซงเส้นทึบ กฎหมายห้ามไว้แล้วว่าห้ามแซงเส้นทึบนะครับผม อันนี้ก็ฝากมาเป็นแนวทางเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เวลาขับรถออกต่างจังหวัด อีกจุดหนึ่งนะนะครับ นั่นก็คือว่าเวลาเราแซงซ้ายนะ บางทีมันมีรถเข้าทางฝั่งขวานะครับ เพื่อจะเลี้ยวเข้าซอยข้ามฟากเนี่ย เราดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายก่อนนะว่าแซงออกได้ไหม มีมอเตอร์ไซค์วิ่งมาตามหลังไหมนะครับ อาจจะมีบิ๊กไบค์มีรถมอเตอร์ไซค์เร็วๆเขาวิ่งมาเจ้าถิ่นเขาวิ่งมาเร็วเขาชำนาญทาง ถ้าเราออกไปไม่ดูนี่มอเตอร์ไซค์อาจจะมาชนตูดได้นะครับ บางทีรถเนี่ยเขาวิ่งมาเขาจะเลี้ยวขวาข้ามฟากไปฝั่งนู้น เพื่อเข้าบ้านเพื่อเข้าไปในหมู่บ้านครับ เราเบี่ยงออกซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายก่อนดีๆ เพื่ออ่าเวลาเราจะแซงซ้ายนะนะครับ ผมก็ฝากไว้เป็นแนวทางเวลาขับรถออกต่างจังหวัดนะครับ เอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมจำไว้นะครับ เดี๋ยวขอสรุปนะครับ ห้ามแซงนะครับสองจุดเลยก็คือทางขึ้นเนินแล้วก็ทางโค้งนะครับอ่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราแซงได้ตอนไหนก็คือดูเส้นปะครับ ถ้าเส้นปะเนี่ยเตรียมตัวหาจังหวะแซงได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นทึบห้ามแซงนะครับ เพราะมันอันตรายฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับผม